อ๋อน้องก้อนอีก็เป็นน้ำถมปอดเหมือนกันค่ะนาะเหมือนด้าวยามปุูมเปียกกำมาน้องอ๋ออ๋อขึ้นห้องยามาในมดกก็ใกลยะอืมสองกําปุ่นในมดมดพวกเหมือนปลายอ๋อกันในได้เขาว่าเสียนเจียดในเขาว่ากําในเสียนเจียดเนาะอ๋อก่อนมาสองปอกสามปอกเนาะอ๋อสามปอกกว่ะอ๋อเดีว่าไม่ปอกอ๋อมืดในนี่ค่ะแหละ เป็นฮอเฮฮอเฮให้หน่อยได้เนาะอ๋อนี่เป็นแม่คันเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็อ่อนตั้งปัจจักินยายาข้าวเนี่ยคันเนาะจ้ำใครจ้ำด้วยยายาข้าวเยี๋จังแค่ไรเคียดกันในคันเนาะน้องนี่ก็เป็นมาปีไปเนี่ในค่ะอ่าแปดปีไปเนี่ในคันเนาะอ่าให้น้องเขาเจ้าหายเจ้าแค้นในคันเนาะพอแม่ก็พอมีเงินมีตังเนี่ยอ่ากายยายาก็หมดนอำนามือก็เลยผ่อนใจเอาในเนาะตังหมดได้เสียนไปในก็กำลังดึงในเนาะ ปา,าตวเสยนเจ็ดโอโ้โหให้นองเที่ยวจะหายซีเกยนนะน้องนะนองจีวะหื้จีวะห,อวหือวะเมือไไ่อปลายได้คือเลี้ยงขาเลยหะมือเด็วเป็เมาตังวา่าใจย,ย้อนขาเลยแหละอใจย้อนอโอเคโอเคให้นอห้องหายไวๆนะ